จุดเริ่มต้นของจักรกลเยอรมันที่โลกไม่เคยลืม ถ้าคุณนึกถึงชื่อ BMW ภาพแรกที่ลอยเข้ามาในหัวอาจจะเป็นรถยนต์หรูหราระดับพรีเมียม แต่รู้ไหมครับว่าจุดเริ่มต้นของตำนานแห่งนี้ เริ่มต้นจากจักรยานเพียงคันเดียว วันนี้นะครับเราจะพาคุณไปรู้จักกับมอเตอร์ไซค์รุ่นแรกของค่ายใบพัดฟ้าขาว ที่วางรากฐานเทคโนโลยีและดีไซน์มาถึงทุกวันนี้ ย้อนกลับไปในปี 1916 BMW ยังไม่ได้ผลิตรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ด้วยซ้ำ พวกเขาเริ่มต้นจากการผลิตเครื่องยนต์อากาศยานในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง หลังจากสงครามสิ้นสุดลง เยอรมนีถูกจำกัดการผลิตเครื่องบินและอาวุธ BMW นะครับ จึงต้องปรับตัวและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่โลกสองล้อ ปี 1921 BMW เริ่มผลิตเครื่องยนต์สำหรับติดตั้งในมอเตอร์ไซค์ให้กับบริษัทอื่น พวกเขายังไม่มีรถเป็นของตัวเองด้วยซ้ำ จนกระทั่งในปี 1923 BMW R32 ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น มันไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์ธรรมดา แต่มันถูกออกแบบโดยแม็กฟริสวิศวกรระดับตำนานของ BMW เขาตัดสินใจใช้เครื่องยนต์แบบ flat twin boxer ขนาด 486 ซีซีที่ติดตั้งตามแนวขวาง เสียบขนาบข้างตัวรถคล้ายกับที่เราเห็นใน BMW รุ่น R Series ในปัจจุบัน เครื่องยนต์นี้ให้กำลังอยู่ที่ 8.5 แรงม้าทำความเร็วได้สูงสุดถึง 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากในยุคนั้น แต่จุดเด่นที่ล้ำกว่านั้นก็คือระบบระบายความร้อนด้วยอากาศและใช้เพลากลางแทนโซ่ ซึ่งยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ BMW จนถึงทุกวันนี้ โดยในยุคนั้นมอเตอร์ไซค์หลายค่ายยังคงใช้โซ่และสายพานที่ไม่ค่อยทนทาน แต่ BMW R32 กลับมาพร้อมระบบเพลากลางที่ทั้งทน แข็งแรงและบำรุงรักษาง่าย การจัดวางเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ช่วยทำให้รถ balance ดีเยี่ยม แม้ขี่ในความเร็วสูง รถก็ยังนิ่งและควบคุมง่าย และนั่นทำให้ R32 กลายเป็นมาตรฐานใหม่ของวงการในทันที กว่า 100 ปีผ่านไปหากคุณมองมอเตอร์ไซค์ BMW รุ่นใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น R90 R18 หรือแม้แต่ GS Series ยังคงเห็นรากฐานจาก BMW R32 ชัดเจนทั้งเครื่องบ็อกเซอร์ ขวางระบบเพลากลาง และแนวคิด วิศวกรรมเพื่อการขี่ที่สมดุล R32 นะครับ ไม่ใช่แค่รถรุ่นแรกของ BMW เท่านั้น แต่มันคือปรัชญาที่ยังคงฝังแน่นในเครื่องจักรกลเยอรมันทุกคัน ทุกจังหวะของเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ ทุกแรงบิดจากเพลากลางล้วนมี DNA ของ R32 ฝังอยู่ ทุกตำนานนะครับย่อมมีจุดเริ่มต้น และสำหรับ BMW มันเริ่มจากจักรยานเล็กๆคันหนึ่ง ถ้าคุณชอบเรื่องราวของตำนาน2ล้อแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ